คลิปนี้ผมจะมาเล่าถึงประวัติคริสโตเฟอร์โนแลน เจ้าพ่อแห่งหนังยุคใหม่ ผู้กำกับมากฝีมืออย่างคริสโตเฟอร์โนแลนคงปฏิเสธไปไม่ได้เลยว่า เขาคือหนึ่งในผู้กำกับที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลก ซึ่งเรื่องที่สร้างชื่อให้คนที่ได้รู้จักกับเขา นั่นก็คือ Batman The Dark Knight ซึ่งใครหลายๆคนก็ต่างบอกว่านี่คือแบทแมนที่ดีที่สุดในโลกตลอดกาล เอาละครับ เราไปรู้จักกับความเป็นมาของผู้ชายคนนี้กันเลยดีกว่า คริสโตเฟอร์โนแลนรู้สึกชื่นชอบภาพยนตร์มาตั้งแต่วัยเยาว์ เขาเริ่มรู้จักการถ่ายวิดีโอมาตั้งแต่ตอน 7 ขวบ ก่อนจะเรียนรู้การตัดต่อวิดีโอในตอน 8 ขวบ และเมื่อเข้าสู่อายุ 11 ปี เขาก็ค้นพบตัวเองว่า เขาอยากเป็นผู้กำกับหนัง เขาเริ่มสร้างหนังเรื่องแรกทุนต่ำในปี 1998 ในชื่อเรื่อง Following ก่อนจะประสบความสำเร็จและคว้ารางวัลต่างๆ มาอย่างมากมาย ซึ่งนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นความสำเร็จ และความอัจฉริยะของผู้ชายคนนี้ มาจากหนังเรื่องโปรดที่เขาชอบดูไม่ว่าจะเป็นเจมส์บอนด์ 007 A Space Odyssey ซึ่งส่วนใหญ่แล้วหนังที่สร้างแรงบันดาลใจของโนแลนมักจะมีแนวแอคชั่น thriller และเอนไปในทางเนื้อเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมเป็นส่วนใหญ่ ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของโนแลนคือคนในครอบครัวที่เขารัก ซึ่งประกอบไปด้วยเอมมาโทมัสผู้เป็นภรรยา และอยู่เบื้องหลังในการอำนวยการสร้างหนังในแต่ละเรื่องของโนแลน และโจนาธานโนแลนน้องชายของเขา ซึ่งมีหน้าที่ช่วยเขียนบทหนังให้กับเขา โนแลนจะมาถึงวันนี้ไม่ได้ ถ้าหากขาดบุคคลผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จสองท่านนี้ไป แม้หนังของโนแลนแต่ละเรื่องจะมีความล้ำสมัย แต่โนแลนกลับมีนิสัยไม่ชอบใช้โทรศัพท์มือถือ หรืออีเมล ไม่เข้าร่วมสังคมออนไลน์ที่กำลังฮิตอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งการทำเช่นนี้ทำให้เขามีสมาธิและจดจ้องอยู่กับงานตลอดเวลา และทำให้หนังในแต่ละเรื่องที่เข้าฉายมีคุณภาพ ซึ่งหนังทุกเรื่องของเขายังไม่มีเรื่องไหนเจ๊งยับแม้แต่เรื่องเดียว การกำกับหนังของเขาเป็นไปอย่างแปลกใหม่ เขามักจะขับรถนำบทไปให้นักแสดงคนอื่น อ่านถึงบ้าน และไม่ทิ้งบทให้อ่านซ้ำ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้นักแสดงมีสมาธิ และจดจ้องอยู่กับบท นอกจากนี้โนแลนก็ยังมีนิสัยชอบเก็บความลับ เขาจะเก็บความลับของหนังแต่ละเรื่องก่อนฉายไว้มากที่สุด ซึ่งจนกว่าทุกคนจะได้รู้ความลับ ก็ถึงตอนที่หนังฉายไปแล้ว เป็นยังไงกันบ้างครับ กับประวัติเจ้าพ่อแห่งหนังยุคใหม่อย่างคริสโตเฟอร์โนแลน ถ้าเพื่อนๆได้ลองชมหนังของโนแลนในหลายๆเรื่องแล้วเกิดติดใจ ก็อย่าลืมเตรียมตัวไปจองดูหนังเรื่องล่าสุดที่โนแลนกำลังจะฉายในปี 2023 อย่าง Oppenheimer ด้วยนะครับ